เคยลองคิดกันเล่น ๆ ไหมครับว่าถ้าเราพลิกมุมมองกันใหม่หมดเลย จากที่เคยมองว่าคนเนี่ยเป็นต้นทุน เปลี่ยนมามองว่าจริง ๆ แล้วทุกคนคือทุนที่มีค่าที่สุด แถมยังเติบโตได้อีกด้วย โอ้โห แค่คิดก็เจ๋งแล้วใช่ไหมครับ นี่แหละครับคือหัวใจสำคัญของแนวคิดที่วันนี้เราจะมาคุยกัน ที่เรียกว่าธนาคารทุนมนุษย์ อ่ะลองจินตนาการตามไปพร้อม ๆ กันนะครับ ถ้าเราอยู่ในสังคมที่ไม่ว่าจะมองไปทางไหน ทุกคนเห็นคุณค่าของกันและกันจริง ๆ ไม่สำคัญเลยว่า คนคนนั้นจะเป็นใคร มาจากไหน หรือทำอาชีพอะไร ลองคิดดูสิคะว่า สังคมแบบนั้น หน้าตามันจะเป็นยังไง แค่คำถามเริ่มต้นนี่ก็ทรงพลังสุดๆแล้วครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปถึงภาพฝันสวยหรูนั้นเนี่ย เราอาจจะต้องถอยกลับมาหนึ่งก้าวแล้วยอมรับความจริงกันก่อนว่า เอ๊ะ แล้วทำไมทุกวันนี้เราถึงยังไปไม่ถึงจุดนั้นกันล่ะ มันมีปัญหาอะไรซ่อนอยู่กันแน่ ที่ทำให้คุณค่าของคนมากมายขนาดนี้ถูกมองข้ามไป คือเรื่องมันน่าเศร้านะคะ เพราะมันเริ่มจากจุดที่เล็กมากๆ ก็คือการที่หลาย ๆ คนเนี่ยไม่เคยเห็นคุณค่าในตัวเองเลยด้วยซ้ำ แล้วพอเป็นแบบนั้นปุ๊บ สังคมก็เข้ามาตอกย้ำอีก แปะป้ายตีราคาคนจากแค่สิ่งที่เห็นภายนอก แล้วสุดท้ายผลลัพธ์มันคืออะไรล่ะครับ ก็คือศักยภาพที่มันแบบมหาศาลมากๆของผู้คนที่ถูกทิ้งขว้างไปอย่างน่าเสียดายที่สุดเลย โอเค พอเห็นภาพปัญหากันชัดๆ แบบนี้แล้ว ก็ได้เวลามาทำความรู้จักกับทางออกที่เราเกริ่นไว้ตั้งแต่ต้นแล้วล่ะครับ ไอ้เจ้าธนาคารทุนมนุษย์เนี่ย ตกลงแล้วมันคืออะไรกันแน่ แล้วมันจะเข้ามาเปลี่ยนเกมทั้งหมดนี้ได้ยังไง วิธีที่จะเข้าใจเรื่องนี้ได้ง่ายที่สุดเลยนะ คือต้องโยนภาพธนาคารแบบเดิมๆ ที่เรารู้จักทิ้งไปก่อนเลยครับ ทิ้งไปให้หมดเลย เพราะอะไร เพราะธนาคารทั่วไปเนี่ย สินทรัพย์ของเขาคือเงินใช่ไหมครับ เป้าหมายก็คือกำไร แต่ธนาคารทุนมนุษย์นี่คือพลิกกลับด้านหมดเลยครับ สินทรัพย์ที่สำคัญที่สุดของเขากลับกลายเป็นคุณค่าของคน และเป้าหมายสูงสุดไม่ใช่กำไรทางการเงิน แต่คือการเติบโตของทุกคนไปพร้อม ๆ กัน เพราะฉะนั้นนะครับต้องเคลียร์กันก่อนว่า มันไม่ใช่ตึก ไม่ใช่สถานที่ แต่มันคือระบบความร่วมมือครับ เป็นระบบที่ยืนอยู่บนความเชื่อข้อเดียวเลยว่า คนทุกคนคือทุน ไม่ใช่ต้นทุน และหน้าที่ของระบบนี้ก็คือ ค้นหาพัฒนา แล้วก็เชื่อมโยงคุณค่าของแต่ละคนเข้าด้วยกัน เพื่ออะไรก็เพื่อสร้างประโยชน์ที่ยั่งยืน ให้มันกลับคืนมาสู่พวกเราทุกคนในสังคมนั่นเองครับ คือถ้าจะให้สรุปหัวใจของมันทั้งหมดลงในประโยคเดียวนะครับ ก็คงเป็นประโยคนี้เลย มนุษย์ทุกคนมีคุณค่า ความแตกต่างไม่ใช่ความเหลื่อมล้ำ แต่เป็นทุนของสังคม โโห แค่ประโยคนี้ประโยคเดียวก็คือการพลิกมุมมองแบบ 180 องศาเลยนะครับ จากที่เราเคยมองว่าความแตกต่างมันคือปัญหา ตอนนี้เรากำลังจะบอกว่าไม่ใช่ มันคือขุมทรัพย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของสังคมเราต่างหาก ฟังดูเป็นไอเดียที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยใช่ไหมครับ ทีนี้คำถามที่ตามมาก็คือ แล้วในโลกความเป็นจริงล่ะ เราจะเปลี่ยนคนให้กลายเป็นทุนที่เติบโตแล้วก็สร้างประโยชน์ให้ส่วนรวมได้ยังไง มันมีขั้นตอนของมันอยู่ครับ ซึ่งไม่ซับซ้อนเลย เขาบอกว่ากระบวนการนี้เนี่ยมันเหมือนการเดินทาง 4 สเต็ปง่ายๆครับ สเต็ปแรกเลยคือค้นพบ คือช่วยให้เราแต่ละคนหันกลับมามองตัวเอง แล้วก็เจอสมบัติที่ซ่อนอยู่ข้างใน พอเจอแล้วทำไงต่อ ก็ไปสเต็ปที่ 2 คือการพัฒนา เอาสิ่งที่เราเจอเนี่ยมาขัดเกลาให้มันแหลมคมขึ้น แข็งแกร่งขึ้น พอทุนเราพร้อมแล้วก็ถึงสเต็ปที่ 3 เชื่อมโยง เอาความสามารถที่แตกต่างหลากหลายของพวกเราเนี่ยมารวมพลังกัน และสุดท้ายปลายทางของการเดินทางนี้ก็คือการแบ่งปัน คือเอาผลลัพธ์ดอกผลที่มันงอกเงยขึ้นมาเนี่ยกลับคืนสู่ทุกคนในสังคม และที่มันเจ๋งมากๆเลยก็คือ ทั้งหมดนี้มันไม่ใช่ทำครั้งเดียวแล้วจบนะครับ แต่มันคือวงจรที่หมุนไปได้เรื่อยๆ แบบไม่มีวันสิ้นสุด อ่ะ นึกภาพตามนะครับ เราพัฒนาคนใช่ไหม คนที่ถูกพัฒนาก็ไปสร้างคุณค่า พอมีคุณค่าเกิดขึ้น มันก็เกิดเป็นผลตอบแทนกลับมา แล้วเราก็เอาผลตอบแทนนั้นน่ะ วนกลับมาลงทุนพัฒนาคนได้อีก โอ้โห มันเหมือนเป็นเครื่องจักรที่ขับเคลื่อนตัวเองไปข้างหน้าได้เรื่อยๆ ไม่มีวันหยุดเลยครับ และมันหมายความว่ายังไงล่ะ มันก็หมายความตามประโยคนี้เลยครับว่า เมื่อคนคนหนึ่งเติบโต มูลค่าของคนอื่น ๆ ที่เป็นเจ้าของร่วมก็จะโตตามไปด้วย เห็นภาพไหมครับ การที่เราลงทุนในคนอื่น มันก็เหมือนเราลงทุนในตัวเองไปในตัว แล้วการเติบโตของเรา มันก็ไปสร้างความมั่งคั่งให้ส่วนรวมด้วย คือทุกอย่างมันเชื่อมโยงถึงกันหมดเลย และนี่อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนทางความคิดที่สำคัญที่สุดของคอนเซปต์นี้ทั้งหมดเลยก็ได้ครับ นั่นก็คือเราต้องเลิกมองโลกแบบเดิมๆ ที่มีแค่ผู้ให้กับผู้รับ แล้วเปลี่ยนมายืนอยู่บนฐานะใหม่ คือการเป็นเจ้าของร่วมกัน ตรงนี้ต้องขีดเส้นใต้ไว้เลยนะครับสำคัญมากๆ แนวคิดนี้เนี่ยไม่ใช่การเอาคนมาตีราคา ไม่ใช่การมาวัดคุณค่าว่าใครดีกว่าใคร ไม่มีสเกลอะไรทั้งนั้น เป้าหมายของมันอะตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงเลยครับ มันคือการทำให้เราทุกคนตระรู้และตระหนักถึงคุณค่าที่มันหลากหลาย ที่มันมีอยู่แล้วในตัวของเราทุกคนต่างหาก เขามีเครื่องมือตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากครับ เรียกว่างบดุลคุณค่ามนุษย์ มันเหมือนเป็นกระจกบานใหญ่เลยนะ ที่สะท้อนให้เราเห็นว่า เฮ้ย ทุนของเราเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ทุนความสามารถ อย่างความรู้ในตำราหรือทักษะการทำงานนะ แต่มันยังมีทุนประสบการณ์ ปัญญาที่ได้จากการที่เราเคยล้ม เคยสู้ เคยดูแลคนอื่น มันยังมีทุนคุณธรรม อย่างความซื่อสัตย์ ความรับผิดชอบ แล้วก็ยังมีทุนการเกื้อหนุน คือความสามารถในการสร้างความไว้ใจ ช่วยเหลือคนรอบข้าง เห็นไหมครับว่าทั้งหมดนี้มันรวมกันเป็นโปรไฟล์ที่เป็นเรา เป็นเอกลักษณ์ของเรา ไม่ใช่คะแนนที่เอาไว้เปรียบเทียบกับใครเลย ใช่เลยครับ เพราะพอเราเข้าใจแบบนี้ปุ๊บ เราจะเห็นภาพชัดเจนตรงกันเลยว่า เราไม่ใช่ผู้ให้ และเราก็ไม่ใช่ผู้รับ แต่เราทุกคนคือเจ้าของทุนมนุษย์ร่วมกัน มันคือการเปลี่ยนความสัมพันธ์แบบบนลงล่าง ให้กลายมาเป็นการยืนจับมือเคียงข้างกัน แล้วก็เติบโตไปข้างหน้าด้วยกันจริง ๆ ทีนี้ลองคิดดูนะครับ ถ้าทุกอย่างที่เราคุยกันมาทั้งหมด ตั้งแต่การค้นพบ พัฒนา เชื่อมโยง ไปจนถึงการเป็นเจ้าของร่วมกัน ถ้าทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นจริงได้ ปลายทางของมันจะพาเราไปสู่สังคมแบบไหนกันนะ นี่แหละครับ คือภาพใหญ่ที่สุด คือวิสัยทัศน์สูงสุดของแนวคิดนี้ ซึ่งภาพใหญ่นี้เนี่ยมันตั้งอยู่บนเสาหลักที่แข็งแรงมากๆ 4 ต้นด้วยกันครับ ต้นแรกคือ ความเชื่อที่ว่าคุณค่าของคนเรามันมีอยู่แล้วตั้งแต่เกิด ไม่ต้องรอให้ใครมาตีตรา ต้นที่ 2 คือ การมองความหลากหลายว่าเป็นทรัพยากร เป็นขุมทรัพย์ ไม่ใช่บ่อเกิดของความเหลื่อมล้ำ ต้นที่ 3 คือ ทุกคนมีสิทธิ์เป็นเจ้าของการพัฒนาตัวเอง และต้นสุดท้ายที่สำคัญมากๆ คือ ผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด ต้องกลับคืนสู่ส่วนรวม และเสาทั้ง 4 ต้นนี้ ก็เพื่อสร้างเป้าหมายเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นครับ นั่นก็คือการสร้างสังคมที่ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง สังคมแบบนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นเพราะความสงสาร หรือการทำการกุศลนะครับ แต่มันเกิดขึ้นได้ เพราะความเข้าใจที่มันลึกซึ้งมากๆว่า เราทุกคนมีคุณค่าเท่าเทียมกันมาตั้งแต่ต้นจริง ๆ ดังนั้นคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ มันอาจจะไม่ใช่เรื่องของคนอื่นอีกต่อไป แต่เป็นเรื่องของเราทุกคนแล้วล่ะครับ ว่าลองกลับไปสำรวจตัวเองดูสักนิด ว่าลึกๆแล้ว เรามีทุนอะไรซ่อนอยู่ข้างในตัวเราบ้าง อาจจะเป็นความรู้ ประสบการณ์ หรือแค่ความตั้งใจดีธรรมดาธรรมดาที่มันกำลังรอวันที่จะถูกค้นพบ รอวันที่จะถูกเชื่อมโยง และรอวันที่จะได้เติบโตไปพร้อม ๆ กับคนอื่น เพื่อสร้างสังคมในฝันที่เราทุกคนอยากเห็นไปด้วยกัน